ท่านข้าชาวใต้ข้าวเร่งมาเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเร่งสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำและก็พื้นที่อ่อนไหวเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับของปีนี้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โดยที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนายอภินันท์เผือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนะครับเป็นประธานประชุมบัญชาการเหตุการณ์ภัยแล้งจังหวัดนครก็เพื่อเตรียมการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งของปีนี้โดยมีทางรองผู้ว่านะครับหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รวมประชุมกันซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือและทัพภัยแล้งกับน้องยอม
ค่ะ
จัดตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการวางแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพจัดทำแผนพระเชิญเหตุให้สอดคล้องและเหมาะสมกับสภาวะการและก็เตรียมความพร้อมนะครับเจ้าหน้าที่และก็เครื่องจักรกลจัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วพร้อมในการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงตลอดจนสร้างการรับรู้กับพี่น้องประชาชนครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทบทวนแล้วก็สำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรรวมไปถึงจำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบรายคนแล้วก็รายครัวเรือนโดยละเอียดค่ะมีการปรับปรุงแผนป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยแล้งให้เป็นปัจจุบันกำหนดมาตรการรับมือภัยแล้งรวมไปถึงแผนสำรองน้ำแล้วก็การจัดหาแหล่งน้ำสำรองซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเองค่ะก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน4แห่งค่ะมีความจุรวม 212.2 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็มีบ่อบาดาลจำนวน 1,928 บ่อส่วนเครื่องจักรกลสาธารณะภัยนะคะก็มีเครื่องสูบน้ำจำนวน 247 เครื่องแล้วก็มีรถบรรทุกน้ำจำนวน 172 คันมีพื้นที่ที่เสี่ยงต่อภัยแล้งเสี่ยงการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภครวมพื้นที่ 153 ตำบล 1,227 หมู่บ้านแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรค่ะรวมพื้นที่ 177 ตำบล 1,000 กับอีก 82 หมู่บ้านนั่นเองค่ะ
นะครับภาพที่เราเห็นนี่สวยนะนี่คือสั้นเคลื่อนกระทูนนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสวยนะ
โด่งดังอยู่ช่วงนึงอะไรค่ะ <laughs> เอาเพื่อป้องกันภัยแล้งนั่นเองพี่เบาเกลียงนะคะ
ครับ